สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสามคนจะมาบอกบุญกัน
ครับ
ใช่
กับโครงการดีๆนะฮะสำหรับการประมูลสินค้าในงาน TGS Big Festival 2014 ที่จะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าพารากอนฮอลล์ชั้น 5 นะฮะเป็นยังไงฮะ
ก็สำหรับสินค้าทั้งหมดนี้นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้เอา
ทำไมครับพิการเป็นสินค้าคนพิการใช่ไหมมีมือเดียว
เออ
<laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ คือเก่งไง เก่ง เพราะว่ามือหนึ่ง
อืม
อ๋อเรียกว่าการุณ
ฮะ
อย่าลากการเมืองได้ไหมพี่
ครับ
เว้นสักนิดนึง
ครับก็สินค้าทั้งหมดนี้นะครับ จะมาจากทั้งเกมทั้งฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ต่างๆ สำหรับสินค้าพวกนี้นะครับ เป็นสินค้าคุณภาพนะครับ ที่เราจะนำมาประมูลกันในงาน TGS Big
ถูกต้อง
ถูกต้องนะฮะบางชิ้นเนี่ยโอ้โหแล้วแบบต้องร้องว้าวครับเพราะว่า
ปีนี้ฮะ อยากประมูลเองอ่ะ
หายากมากเป็น limited edition
ใช่ใช่ ใช่
นะฮะอันนี้คือทั้งหมดนี้เราเรียกรวมกันว่าสินค้าหยง
ประมูล
คืออะไร
ประมูลอ๋อ
ประมูล
ประมูล
สินค้าประมูลนะฮะ
ดักแก่นิดนึงนะฮะนี่ก็สำหรับสินค้า
ครับ
เอาทำเริ่มตรงนี้ก่อนครับ
เรามาเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันนะ
ครับ
ได้
ชิ้นแรกเนี่ยเราเรียกกันว่า
เป็นเซตเลย
ถูกต้องมาจากเกมวักฟู่
ครับ ครับผม
Cross Master Set นะฮะทั้งเซตเนี่ยจะมีอยู่3ชิ้นนั่นก็คือ1นี่นะฮะอันนี้เป็นบอร์ดเกม
ครับ
เป็นบอร์ดเกมของ
ข้างในเนี่ยจะมี
Closemaster นะครับ
ถูกต้องนะฮะข้างในนี้จะมีวิธีการเล่นรวมถึง figure และ
ก็จะมีอุปกรณ์การเล่นพร้อมเลยนะครับ ก็คือกระดานลูกเต๋าตัวละครตัวเดินตัวหมากอะไรพวกนี้นะครับก็จะเอามาเล่นกันได้หลายคนครับ
ใช่ฮะ ชิ้น ถูกต้องฮะแล้วชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นตุ๊กตานะฮะที่ใช้กับเซตนี้นะเป็นตุ๊กตาที่เล่นกับบอร์ดเกมนะฮะเป็น
ใช่
figure ลงสีสันสวยงามเลยทีเดียวและแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถต่างๆกันซึ่งในกล่องนี้ทุกกล่องเนี่ยจะสามารถเราจะเจอกับตัวละครตัวใดไม่รู้ฮะเพราะเป็นการ
ใช่
random นะอาจจะมีตัวหายากอยู่ในนี้ก็ได้นะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วชิ้นสุดท้ายนะสำหรับ Cross Master Set ก็คือนี่ครับ figure จากเกมวักฟู่ ตัวละครเลมิงตันนะฮะโอ้โหสวยงามเลยทีเดียว
เป็น Collector Edition
ครับส่วนราคาเริ่มต้นน่ะสำหรับสินค้าประมูลทุกชิ้นน่ะเราเริ่มกันที่
10% ของมูลค่า
10%
10%ของมูลค่านะฮะ
จริงนะครับ
ก็สมมุติว่า 10,000
ก็เริ่มต้นที่ 1,000 บาท
ใช่
นะฮะ
เดี๋ยวนะ
บอกก่อนเลยนะครับว่ารายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยเอาไปบริจาคให้มูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนี่ยนอกจากจะได้สินค้าดีๆแล้วเนี่ยเราจะได้ทำบุญกันอีกด้วย
คือเอาง่ายๆว่าเราขายเราประมูลสินค้าทั้งหมดนี้ไปกี่บาทก็ตามทั้งหมดเลยนะครับ เราเอาไปทำบุญกันหมด
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ก็จะเป็นกำไร
ต้องนะทุย
ไม่ใช่จะมาพูดทำไม
ไม่ได้ขายเราทำบุญนะฮะครับต่อไปชิ้นที่2นะฮะ
ครับ
ชิ้นที่2อ่ะเรามาดูนี้
Dark Souls
Dark Souls ครับ
ดาร์กโซครับ
อันนี้ภูมิใจเสนอมากๆเลยนะครับ
เซตนี้นะครับมันเป็น Collector Edition เลยนะครับผมหาค่อนข้างยากแน่นอนนะครับ นี่เรามาดูกันด้านหลังมีอะไรบ้างไหนบอกสิครับ
มีกล่องครับ
อันนี้จริงๆเนี่ยเราอยากแกะให้ดูมากเลยนะว่ามันมีอะไรแต่ว่าเราต้องการให้มันเป็นของใหม่ไงเราเลยไม่รู้
ใช่
ใช่
ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ
คืออยากให้มันถึงมือกับคนที่ประมูลชนะแบบรู้สึกว่า
เปิดมาต้องดูแบบ
ของตูอ่ะ
อ่า อ่า
ของตูแบบไม่
แกะเองกับมือหรือจะไม่
ได้ผ่านผู้ชายมาอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าจริงๆอ่ะโดยธรรมชาติของนักสะสมเนี่ยอาจจะแบบถ้าชอบแบบสมบูรณ์จริงๆเนี่ยไม่แกะเลยก็ได้เพราะว่าอันเนี้ย
ไม่แกะเลยนะ ใช่แล้วแบบ เอาไปขายต่อหรือว่าเอาไปทำอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่
ครับ
นะครับในนี้ก็จะประกอบไปด้วยแผ่นเกมนะครับแน่นอนแหละว่าซื้อเกมมันก็ต้องได้
แน่นอนว่าต้องมี
ใช่
เกมนะครับแล้วก็จะมีพวก
ฮะ
artwork นะครับ
หรือเปล่า
สมุดวาดภาพคือแบบมันไม่ใช่สมุดวาดภาพดิคือแบบเป็น
อ่า
artwork อะคือแบบ
เป็น track
งานศิลปะ
จะเป็น เสียงเพลงนะข้างในอันนี้มีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะ
ใช่ การออกแบบอะไรพวกนี้คิดว่าน่าจะมีนะครับแต่รับรองว่าสำหรับสาวกเกมเกิดตายวนเวียนเนี่ย Dark Souls 2นะครับที่ขึ้นชื่อว่ายากมากๆเกมนี้เนี่ยจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ
ครับ ครับผม
Collector Edition นะครับ
ใช่ฮะ
สุดยอด
ต่อไปเลยครับ
นี่ไอเทมนี้ผมอยากนำเสนอมาก
อันนี้
โอ้โหอันนี้ผมแบบ
rare ฮะต้องขอบอกเลยว่า
บอกเลยว่า
rare มากๆเพราะว่าอะไรครับ
ใช่ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็น gaming console เครื่องแรกในประเทศไทยครับ
เครื่องแรกในประเทศไทย
ใช่ครับอันนี้จาก ASUS Tech Computer ประเทศไทยนะครับเป็นคนส่งมาให้นะฮะ
โอ้โห ดูจากขนาดเนี่ยค่อนข้างจะเล็กมากๆเลยนะค่อนข้างกระทัดรัดไม่กินที่เก็บนะ
ใช่ ใช่เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า ASUS GR8 ครับผม
ครับสมรรถนะมันเป็นไงครับ
เป็นเก็บ ตัวนี้ประกอบไปด้วย Intel Core i7 นะครับผม RAM 8 GB ใช่
i7
อุ้ยแรงมากครับผม
นะครับมีฮาร์ดดิสก์ขนาด1 TB หรือ 1,000 กิกเลย
เล่นเกมปุ๊บเนี่ยลื่นหัวแตกเลย
นะครับ แน่นอนครับเพราะว่าการ์ด
แม่ถูบ้าน
โอ้โห
<laughs> แม่ถูบ้าน
ใส่แว็กไปเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหและนอกจากนี้ครับตัวการ์ดจอจะเป็น
ลื่น
GTX 750 นะครับผม
โอ้โห
สามารถอัปเกรดได้นะครับจะเพิ่มแรมก็ได้นะครับผมเพิ่ม
เอาง่ายๆคือเครื่องเล็กๆเครื่องนี้เนี่ยเผลอๆอาจ
อัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะ
ใช
จะแรงกว่าคอมพิวเตอร์ของ
่
ใช่
ใครหลายๆคน
ใช่
เล่นเกมโหดๆเนี่ยลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดไม่มีกระตุก
ที่เครื่องใหญ่ๆ มั่นใจว่าลื่นแน่นอน
อ่า
ใช่สุดยอดแล้วขนาดแค่นี้เองนะ
สามารถพกพาไป
เบามากเอาไปไหนก็ได้ต่อ
ต่อที่ไหนก็ได้ครับ
ใช่ฮะ
ทีวีเครื่องใหญ่ๆเล่นได้เลยครับ
ถูกต้องครับเพราะงั้นอันนี้ผมขอเลยนะ
เอางั้นเลยครับ
ว้ายอย่างนั้นครับต้องเอาไปประมูลนะครับ
นอกจากตัวเครื่องนะครับผมภายในกล่องนะครับจะมีของ bundle แถมซึ่งผมคิดว่าคงน่าจะเป็น gaming gear ที่แถมมากับตัวเจ้าตัว GR8 นี้แน่นอนแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องเจอกันแน่นอนใช่เพราะว่ามันจะเป็นเครื่องแรก
ในงาน ไปดูตัวจริงกันครับ
ครับ
คุณจะเป็นเจ้าของเครื่องเจ้าตัว GR8 เครื่องนี้เครื่องแรกในประเทศไทยเลยครับ
ครับ
อันนี้ขออีกทีเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ASUS GR8 ครับ
ครับ
เป็น
เป็น Gaming PC ครับ
บังหน้าครับเอาลง
Gaming
Gaming Console เครื่อง
หน่อยครับ
PC อ๋อโอเคครับ
ใช่เครื่องแรกเลยครับ
ครับ
ครับโอเคครับไปที่ชิ้นที่4
ครับผม
มา
ชิ้นถัดไปครับ
ชิ้นนี้ครับหูฟัง
โหอันนี้
Steel Series
เห็นแล้วซีดคอโมบ้าเนี่ยเห็นแล้วซีด
สำหรับ Core Dota 2 นะครับชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็น สุดยอด rare item เลยนะครับ
จริงๆผมว่าในงานผมจะไปประมูลเองด้วยอะไร
ชิ้นนี้ผมก็เล็งไว้
เอ้ย
ชิ้นนี้บอกเลยนะทุกคนแบบจับจ้องกันหมดเพราะอะไรครับมันเป็น
<laughs> ใช่
Dota 2 Edition และที่สำคัญคือทุกคนเล็งไอเทมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอเทมมันคืออะไรครับ
ก็ถ้าดูจากรูปนี้ครับก็จะเป็นคาถาเขาเรียกว่าคาถา
เป็นอวตารของ
เป็นคาถาของ Nature Prophet นะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเกมนะครับเป็นอาวุธของเขานะ
อืม
สวยงามมาก
ครับซึ่งสวยงามมาก แล้วคิดว่าน่าจะเป็นไอเทมระดับ Immortal นะครับ เป็นอย่างน้อย
ระดับสูงสุด
ยังครับ แต่เกือบฮะเกือบแต่ว่า หาซื้อตามตลาดทั่วไปไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าตลาดมีแต่ขายผักอย่างเดียว
ส่วนนี้ ใช่ เฮ้ยเนี่ยก็มักจะแถมกับอันนี้โดยเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้โค้ดไอเทมตรงนี้นะครับ
ใช่
ก็ต้องซื้อหรือประมูลหูฟังตัวนี้ไปให้ได้นะครับสำหรับ
ใช่
ใช่ฮะ
Steel Series นะครับ Siberia V2 Dota 2 Edition นะฮะ
ใช่ และนอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้นอกจากตัวไอเทมที่แถมนะ
ครับ อืม
เจ้าตัวนี้หูฟัง SteelSeries Siberia V2 ตัวนี้
มันพิเศษยังไงครับ
เออ มันแตกต่างจากปกติยังไง
พิเศษตรงที่มันใส่ไข่ครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เรียกว่าถ้าใครเป็นคนเล่นเกมนักกีฬา e-sport จะรู้จักเจ้าตัวนี้ดี เพราะว่าเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมาก
ฮะ อืมใช่
แน่นอน พร้อมกับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเสียบแบบ USB ซึ่งหมายว่ามันจะมี sound card ในตัวนะครับ
อ๋อไม่ต้องลง
ระบบเสียง
ไม่ต้องลง
driver
ใช
driver
ครั่บ
ระบบเสียงแน่นอนเทพๆ ตัวนี้เริ่มต้นที่
ตึบๆเลย
499 บาทนะจ๊ะ
โอ้โหถูกอย่างนี้นะฮะ
ต้องโดน ชิ้นต่อไปเจ้าตัวเล็กๆนี้ครับบางคนจะสงสัยมันคืออะไรฮะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับ
เอออะไรอ่ะ
เจ้าตัวนี้เป็น CPU ครับผม หรือที่เรียกง่ายว่า APU นั่นเอง
CPU
เจ้าตัวนี้ APU จาก AMD ครับผม
สั้นๆครับเจ๋งยังไง
เป็นหน่วยประมวลผลซึ่งมีกราฟิกในตัว นี่มีกราฟิก onboard ในตัวครับ จาก AMD ในรุ่น A10 6008K ครับ
ครับ
สามารถ overclock ได้เหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย
เป็นขุมพลังหนึ่งที่ทำให้
เอาง่ายๆ
PC ของท่านนะฮะแรงปูด
เออ
ถูกต้อง
ปาร์ต
ใครกำลังแบบประกอบคอมอยู่กำลังมองหาตัวแรงๆ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ตัวนี้เลยฮะ
แล้วแบบ พร้อมๆ ตัวนี้เลย
ต้องถูกต้อง
ครับผม
ครับ
ตัวนี้เลยครับและสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ
ไปต่อครับพี่น้อง
ครับ
มันคือ
SSD ครับ
หรือ Solid State Drive นะครับ เจ้าตัวนี้ทำหน้าที่เหมือน
ครับผม
Hard Disk ครับ
อืม
แต่ความสามารถมัน
แต่ว่า ไวกว่า
5 เท่า
5 เท่าเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหา
ยอด
SSD ดีๆ และต้องขอบอกว่ามาเป็นคู่
แพ็คคู่
ถูกต้องนะ
นะครับ
เลย
ประมูล1ได้ถึง2
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ก็จะได้ไปเลยนะครับ SSD ที่ความจุเท่าไหร่เนี่ย 240 กิกนี่ครับ
2 ตัวครับ
2 ตัว
480 เข้าไปแล้ว
เป็น 480 กิกเลยนะครับแน่น
ใช่ฮะ แน่น ๆ ไปเลยครับ
ต้องนะฮะ
ๆ ครับ
โอเคครับต่อไปครับ
อ่ะมาต่อกันที่อีกชิ้นหนึ่งครับ
อีกชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นนี้ครับ
ไม่ใช่ อัน
ไม่ใช่
ไม่
นี้ไม่ครับ
ครับนั่นใหม่
แม่
อันนี้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เจ้าตัวนี้ TP-Link เป็น Gigabit Switch บางคนงง Switch คืออะไรที่บ้านไม่เคยใช้
มันใช้งานยังไงฮะ
คืออะไรฮะ
ปกติเราเล่นที่บ้านเนี่ย เราต่อคอมที่บ้าน
ครับ
เราใช้เน็ต
ครับ
เราก็เสียบเราเตอร์ใช่ปะ
อ่าฮะ
ถ้าเราเตอร์รูเต็มมาทำไง นี่แหละ
อ๋ออันนี้คือ
นี่แหละเอามาขยายช่อง
จะขยายรูเหมือนเป็นปลั๊กสาม่ตากับเน็ต
ใช ใช่ เอาไว้ต่อในวงแลนสมมุติ
อะไรประมาณนี้ ครับ
เฮ้ย บ้านใหญ่ว่ะเอาเพื่อนมาเล่นหิ้วคอมมา 5-6 เครื่อง
เออมีคอม 6-7 เครื่องเออ
บาง
ต่อไป
ครับ
คนมีบ้านเล็กบ้านน้อย
เลย ใช่บ้านน้อย
อ๋อมีบ้านน้อย
ไม่ใช่บ้านนั้นแล้ว
ครับไม่ใช่เหรอ
เจ้าตัวนี้ก็จะช่วยแบบ
อืม
เอาไว้ต่อในวงแลน
ทำให้บ้านของท่านเนี่ยใช้คอมได้หลายเครื่องขึ้นนะฮะ
ใช่ใช้เน็ต
อ่า
โดยไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสล็อตอินเทอร์เน็ต
เล่นๆกันแล้วก็ไปต่อเล่นซีเล่นเคาน์เตอร์เล่นอะไรก็แล้วแต่ครับ
คือจากบ้านเราที่แบบเป็นปกติก็จะกลายเป็นรับเน็ตไป
ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องนะฮะ
อะไรประมาณนี้
เหมือนร้านเน็ตเรานี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ บนโต๊ะก็หมดแล้วนะครับ แต่ได้ข่าวว่า
ใช่
จะมีมาอีก
มีมาอีก
ใช่มีไอเทมมาอีก
เริ่มจากนี่ครับสโนมิคุมันคืออะไร
ครับ อะไรอ่ะ
มันคืออะไรวะ สโนวิคุคือ figure
อ่าตัวละครยอด
อ๋อ
ตัวละ
นิยมของญี่ปุ่นนะที่
อ๋อวอคาลอยใช่ไหม
ใช่
โวคาลอยที่ร้องเพลง
อ๋อ ดันดงดันดง
ดันดงดันดงเออเพลงดันดงอ่ะ
ตัวนั้นเลย
<laughs> โอเคฮะ
ถูกต้องฮะ
ครับ เจ้าตัวนี้เขาบอกเลยว่า
ครับ
หาซื้อไม่ได้นะ
หาซื้อไม่ได้เพราะอะไรครับหมดแล้ว
ทำไมครับ
ใช่หมดแล้วเว้ย
เวอร์
มีตัวนี้เขาเอามาเองเขามาให้เองเลยให้ประมูล
ในประเทศไทยไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะ
เป็น limited
ใช่
Exclusive สุดๆนะ
ครับ
ใช่
ครับกับสำหรับการประมูล
นอกจากสโนมิกุแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ชุดต่อมาครับ นี่เลย ทีโมครับ เป็น figure จาก League of
อ๋อ
โอ้
Legends
โหทีโม่เป่าซาง
ใช
จาก
อยากได้
่ เจ้าตัวนี้นะครับ บอกมาเลยว่าไม่มีขายเหมือนกัน
ครับ
เพราะอะไรหมดแล้วอีกเหมือนกัน
หมดแล้ว
ไม่ใช่เขาส่งมาให้เองเลยซึ่งใน
อ่าครับ
อ๋อ
ไทยไม่มีขายแน่นอนตัวนี้
เอาง่ายๆสินค้าหลายๆตัวที่เราได้มาประมูล
rare item
หาได้ในงาน
ในงานเนี่ย
Big
เท่านั้น
TGS Big เท่านั้น
ใช่
ครับผม
ใช่ แล้วก็มีอีกอันนึงฮาร์ดแวร์สุดเจ๋งเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ MSI ครับ Apache Pro
คือ
มันคือ
ยี่ห้อ
อะไรครับเฮลิคอปเตอร์
Gaming Notebook
Gaming
อ๋อ
มันเป็น Gaming Notebook
Notebook
โน้ตบุ๊กขอโทษครับ
ก็คือโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกม
ใช่นะครับผม
แต่ว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับ MSI
อ่
ใช่แบรนด์
นี่ชื่อ
า
MSI
ว่า
ใช่ครับ
เป็นที่ 1 ในเรื่องของ
แรง
Gaming Notebook เลย
ครับ
นะครับผม
ต้อง
เจ้าตัวนี้นะครับ มีสเปคเป็น Intel Core i7 ครับ i7 RAM 8 GB
i7 8 กิก
Hard Disk 1 TB นะครับ แล้วก็
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
การ์ดจอครับ
GTX 860M
โอ้โห
สุดยอด สุดยอด
ไฟอะไฟหน้าซีนอนไหมครับ
ไฟไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ครับโอ้
อันนั้นรถพี่
ถูกต้อง
อ๋อ
ครับ
แล้วนอกจากนี้ครับ ความละเอียดของจอแบบ Full HD นะครับ เล่นเกมคมกริบ
เอาง่ายๆ ทั้งภาพ ทั้งเสียง ทั้งความไหลลื่นนี่มาครบนะครับสำหรับ MSI นะครับ
แน่นอน
ครับ
ชิ้นต่อมาครับ
ครับ
มาจากเกม Hero of Kingdom
อ๋อสามก๊กโมบ้านั่นเอง
อ่า ไอเทมชิ้นนี้คือ
Burst Terror
Bird Terror
Burst Terror เป็นไงครับ
มันพิเศษยังไงครับไอเทมชิ้นนี้ม
คือรู้สึกว่าไอเทมชิ้นนี้มันเกินเอื้อมผมไปหน่อยอ่ะ
ันหายากมาก
การ ได้มามันเกินเอื้อมผมไปอ่ะคือ
คือ Burst Terror เนี่ยเป็นไอเทมสำหรับไว้ขี่สัตว์เทพ
อ๋อ
ตัวนี้ผมรู้สึกว่า
การจะได้มาเนี่ยมันต้องอาศัยโอ้โหวัตถุดิบแบบเยอะ
มีของเยอะ ใช
เยอะ
่
มากนะฮะ
มากใช่ไหม
ใช่
กว่าจะได้มาเนี่ย
ใช่
ไอที่บอกว่าเป็นหมื่นชิ้นเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่หลักหมื่น
การจะเก็บเองเนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาแบบนาน
อาจจะเป็นปี
ผมว่าหลายปี
หลายปีเลยนะครับก็มีตัวเป็นๆ
หลายปีเลย
อืม
เรามาทางลัดกันเลย
ใช่ฮะ
ใช่อยากได้ก็มาประมูลเลยครับ
นะครับ ก็มาประมูลได้
ถูกต้อง
ครับ
เป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีตัวเจ้า Acer Iconia A1830 นะครับ แท็บเล็ตจาก Acer ครับผม เจ้าตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่เรียกว่ามีความหรูหราเอามากๆเลยครับผม ใช้ CPU จาก Intel Z2560 ครับ จอขนาด 7.9 นิ้วนะครับผม ภาพสดสีสดงดงามมากๆ Acer ก็จัดมาให้ประมูล 1 ตัวครับผม และสำหรับเจ้าตัว BenQ ตัวสุดท้ายนี้นะครับผม เป็น Gaming Monitor ในรุ่น RL2240H นั่นเองครับ เจ้า Gaming Monitor จาก BenQ ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 22 นิ้วนะครับ ที่มีความละเอียดระดับ Full HD ก็คือ 1920 x 1080 พิกเซลนั่นเอง มีความสามารถพิเศษคือสามารถปรับค่า ของหน้าจอเนี่ย ให้เหมาะกับเกมแต่ละประเภทได้ไม่ว่าจะเป็น FPS นะครับหรือจะเป็นเกมแนว RTS นะครับผม ตัวนี้ทาง BenQ ก็จัดมาให้ได้ประมูลเพื่อช่วยน้องๆอีก 1 ตัวครับ แล้วก็อีกไอเทมหนึ่งครับ เป็นเซตรอบนี้ผมว่าน่าจะโดนใจเหล่าเกมเมอร์ครับ เป็น gaming gear ครับ gaming gear จาก CM Storm ครับS-Tech ใจดีจัดมาให้เรา 1 เซต
มันมีอะไรบ้างครับเซตนี้
ในเซตของ
มีอะไรบ้าง
CM Storm นะครับ อันดับแรกชิ้นที่ 1 ครับ
เมาส์
ตัวเมาส์ครับผม CM Storm Alcor นะครับผม
เมาส์นะครับ
ครับ
เป็น gaming mouse ที่มีความละเอียดสูงถึง 4,000 dpi ครับ
อืมนี่แม่นมาก
ไหลปื๊ดไหลปื๊ด
ครับชิ้นต่อไปครับมี
แน่นอนไหลปื๊ดอ่านโบชัวมาครับเลยรู้ครับ
อ๋อมีโพยมีโพย
มีโพยอยู่นี่ครับ
ไหนนึกว่าแม่น
เจ้าตัว Alcor
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็มีตัวของคีย์บอร์ด
อืม
คีย์บอร์ดจะเป็น Quick Fire Ultimate ครับ เป็น Mechanical Keyboard กดแต๊ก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 กดไป
ครับ
อ่า
ครับเล่นไปเถอะ
แสดงว่าคีย์บอร์ดนี้เลเวล6แล้วมี ulti
ถูกต้องหุ้ย
อืม ครับ
เจ้าตัวนี้นะครับ เจ๋งเจ๋งมาก เจ๋งมาก คือใครที่ได้เล่น Mechanical Keyboard บอกเลยว่าเล่นแล้วติด
อืม
พิมพ์แต๊กแต๊กเพราะ
คือเสียงนี่เพราะ
ใช่แล้วมาเล่นทนด้วย
เล่นไปแล้วทำมืออย่างนี้ไปด้วยไหมเล่นแล้วติดอ่ะ
อันนั้นคนละติดละอันนั้นติดอย่าง
เงี้ย
อ๋อติดอ
อื่นละอันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดี
เงี้ยไม่ใช่นะ
๋อ
อันนั้นไม่ดี
นอกจากนี้ก็จะมีตัวแผ่นรองเมาส์ที่เป็น
ครับ
Speed RM ครับ เหมาะสำหรับเจ้าเมาส์
อืม
Alcor ด้วย ทั้งเซตนี้นะครับ
อ่า
จัดให้เลยครับสำหรับคนที่อยากได้เป็นเจ้าของ
ครับ
ครับ
โอ้โหจริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดเกมเมอร์เนี่ยมาประมูลนะ
เออ
ในงานนี้นะบอกเลยว่า
ครับ
ประกอบคอมไป
ประกอบคอมแบบ
<laughs> เล่นเลย
ได้ครบอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยเกมก็มี
ได้ครบเลยอ่ะ ใช่
gaming gear ก็มี
โน้ตบุ๊กก็มี
ใช่โน้ตบุ๊ก
เออต่อเน็ตอะไร
PC มีอีก
ฮะ
เออ
เรียกว่าเป็นสินค้าสำหรับเกมเมอร์จริงๆนะฮะนอกจากจะได้สินค้าดีๆไปใช้แล้วเนี่ยเรายัง
ครบ ครับ ใช่
ครับ
ได้บุญด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่
ครับย้ำอีกครั้งนะครับทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะฮะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เราถึงให้มูลนิธิเด็กโรคหัวใจครับเพราะ
ครับผม
เพราะอะไรครับ
ว่ามูลนิธิเด็กโรคหัวใจเนี่ยเอาเงินส่วนต่างตรงนี้เงินที่ได้มาจากของมูลนิธิเอาไปช่วยน้องๆ
ครับ
โดยการเป็นค่าผ่าตัดค่าใช้จ่ายแพทย์
อืม อ๋อครับผม
นะครับ
ครับ
20,000 บาทเนี่ย
อ่าฮะ
ช่วยชีวิตน้องได้1คน
ครับ
อ่า
นะครับผมดังนั้น
ครับเพราะฉะนั้นนะฮะมาสนใจนะมาทำบุญร่วมกันนะฮะของดีๆเซตนี้ยกให้ไปเลย
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
สำหรับตอนนี้ก็รายการหยงของเราก็ขอจบลงเท่านี้นะ
ประมูล
ประมูลครับประมูล
อ๋อประมูล
ยังหยงอีก
เออ
ขอโทษคุณหยงด้วยนะครับครับตอนนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะฮะสวัสดีคร
ครับผม สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับ
มันคือความท้าทายที่ต้องเจอ มาเป็นวันรวมพลของเกมเมอร์ มาแสดงพลังให้คนทั่วไปได้รู้ อย่ามายืนลังเลเข้ามาเซกระวันคนกันเองทั้งนั้นให้เข้ามาไฟกันหน่อยเด เมื่อพลังมันอยู่ในตัวเรา จะมายืนหน้าเศร้าอยู่ทำไม มีพลังปลดปล่อยมันออกให้ลุกเป็นไฟ ออกไปยืนข้างหน้าอย่าหวั่นไหวไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนพุ่งสู่มุ่งสู่ชัยชนะ
เปิดกล่องความคิดในเรื่องเป็นความสนุกให้ทุกคน เปิดกล่องความคิดในเรื่องเป็นความสนุก ให้ทุกคน
Thailand Game Show Big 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 face Thailand Game Show Big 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 face เป็นวันของเรา มันคือความสนุกสุดๆเลยมาความมันของเราถูกเปิดเผยบอกตรงวันนี้ฟินจุงเบยรีบมาเลยนะครับรักเกมเล่นเกมคนสร้างเกมคลื่นเพลงบรรเลงและเลงใจสร้างสรรค์มุ่งสู่ฝันของเรา
เปิดกล่องความคิดในเรื่องเป็นความสนุกให้ทุกคน เปิดกล่องความคิด